สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วเจ๊แดง มานั่งเว้ากันแล้ว เข้ามาก็ขายครีมก่อน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจก่อน กดโปรมือก่อน กดติดตามก่อน ใกล้สิถึงหกแสน sub แล้วหกแสน subscribe แล้วหกแสนคนติดตามแล้ว ฝากกดเข้ามาโปรมือขวา กดก็บ่ได้หยังดอกค่ะ เป็นกำลังใจซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้านขวามือคำว่าติดตามกดลงไปนะคะนะ แล้วก็มันก็ไม่มีผลอะไรหรอก แต่ว่ามันคือกำลังใจในการทำงานเนาะค่ะเนาะ สินค้าเขาก็ จัดโปรลดราคาก่อนมาอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งก็มาโฆษณาครีม เป็น แล้วก็แคลเซียมก็ลดราคาอยู่ห้าร้อยค่ะ แคลเซียมแก้ปวดกระดูกปวดเกาครีมก็ลดราคาอยู่ที่จัดโปรโต้ลมหนาวให้ท่านสวยใสใส่ปีใหม่นี้นะคะพันสองร้อยบาทถ้วนค่ะทำกว่านั้นบ่ได้กำไรอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมหวยพ่อวิชัยถูกมาตลอดมีหวยนางของของเพิ่นนำเด้มีหวยนางของลูกเพิ่นนำผ้าพระผ้าปูไปเอามานั่งอยู่ที่เจ๊แดงเว้านะมานั่งอยู่อั่น อัน กลางแม่นกลางกลางน้ำหนองหานกุมภาวาน่ะสามงวดติดทั้งสามงวดติดทั้งสามตัวมางวดต่อมางวดที่สี่เขาเจ้าบ่ให้นั่งเนาะเพิ่นเลยไปนั่งงวด ไปนั่งพุ่นบ่บ่เข้างวดที่แล้วนะ นั่งได้ตัวใดห้าสองหรือว่าอีหยังล่ะงวดนี้เพิ่น จักไปนั่งไส เพิ่นได้มา หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะตัวเดียวหวยนั่งเนาะหนึ่งเก้าหนึ่ง หวยนั่ง พระอาจารย์ปู่พุ่นเนี่ยค่ะไปนั่งเอาเป็นพระเขาเจ้าไปนั่งเอาที่เข็ดที่ขวาง ที่ภูมิเจ้าที่ให้อยู่กลางหนองน้ำหนองหานน่ะ ได้สามงวดถูกสามงวดงวดที่สี่สิไปเอาเขาเจ้าบ่ให้เขาไปเนาะ ของพ่อวิชัยหวยพ่อวิชัยก็ติดตามได้ทางช่องเพชรพารวยเนาะค่ะเนาะ ช่างเพชรพารวยถูกทุกงวดค่ะพ่อวิชัยน่ะ ถูกแทบทุกงวด เจ๊แดงก็ไปนำเพิ่นอยู่งวดหนึ่งก็สุยๆเนาะ เพชรพารวยว่าถูกแทบทุกงวดหวยเพิ่นน่ะนะพ่อวิชัยน่ะเจ๊แดงก็เลยขอมาลงเนาะค่ะแบ่งปันให้ท่านผู้ชม สิมีตัวใดไปเบิ่งนำกันค่ะ อ้าวไปเบิ่งตัวเลขนำกัน ให้ก็สิฮอดไวแล้วเนาะ เออสำหรับหวยแม่สว่างเด้อค่ะหาแนวเว้าก่อน ก่อนสิเบิ่งตัวเลขหวยแม่สว่างน่ะยังติดต่อบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวติดต่อได้บ่เนาะ เดี๋ยวเจ๊แดงสิ เมื่อคืนโทรไปเพิ่นไปต่างจังหวัดไหมคะ
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ
น่ะ นั่นสงสัยไปเอาเองมื้อแลง มื้อนี้วันที่สิบห้าเนาะ มื้อแลงบ่บ่ทันสรุปหวยดอกค่ะต้องลงคลิปต่างหากเดี๋ยวเจ๊แดงจบนี้ก็สิ ไอ้บ่ทันลง โทรบ่ทันถ้าทันก็ได้ตอนนี้ก็คือได้สดๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เพิ่นติดต่อบ่ได้เพิ่นไปต่างจังหวัด สิมามื้อคืนนี่ล่ะหรือมามื้อแลง แต่ว่าต้องไปด้วยตนเองค่ะ จั่งสิได้อาจสิบ่ทันสรุปหวยก็สิลงให้ในมื้อวันที่สิบหกหรือเย็นวันที่สิบห้านี่เนาะค่ะเนาะ ไปเองบ่ เนาะ ให้เพิ่นไปเอง มื้อแลงนี่ล่ะ ถ้าตัวนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็หวยไม่มีที่มาเพิ่นสิส่งเข้ามาให้อยู่ค่ะตามตัวหวยบ่มีที่มาเนาะค่ะได้ตัวใด จ้า
แม่ผมลืมบอกแม่เมื่อกี้พระ พระที่ผมไปนะ
จ้า
ที่บ้าน ทุ่มใกล้ๆกันก็จะไปเอามามัน มันได้อันหนึ่งหนึ่งแปดห้าเปอร์เซ็นต์
หนึ่งแปดห้า
แม่น มีมีสามตัวเท่านั้น
หนึ่งแปดห้า
ครับผมลืม ว่า
คือว่าเขากับเจ้าใดเนาะแปดห้านอกจากหวยลาวเมื่อคืนนี่ล่ะมันออกแปดห้ามันออกห้าแปด
จังหวะเด้อบัดนี้ อืมพอดี
คันออกแปดห้าก็สิออกตามหวยลาวนั่นล่ะ
เมียผมมันเสียเอาเครื่องไปน้ำลูกคณะก็เล่น
จ้าจ้า
ก็เลยได้รบกวนแม่
โอเคโอเค
ครับผมอันนั้น
แค่นี้ละ จ้า
ก็สัญญาณรบกวนแม่ในเรื่องพุทธาน
เอา
บูชานะสามสาม
เนี่ยกินกินแต่แนวเสีย กินค่ายก่อนนี่ล่ะจังว่ามันบ่ได้ถูกจักเที่ยนั่นน่ะ
สาม เมียผมมันโอนไปเขาจะวัดสามร้อยแปดสิบบาทครับผม
อืม กินค่ายก่อนสิแล้วก็มันสิบ่ถูกนั่นน่ะเลขนั่นน่ะ
อืมครับครับครับอ๋อจังไหนกัน
รู้อยู่เด้ว่ากินค่ายก่อน
เมียผมมันสิเอาเครื่องกันไปโรงเรียนน้ำลูกนะครับแม่จังไหนก็ลุก
อืม เออ เอาท่านผู้ชม หวยไม่มีที่มา สิส่งออกมาให้เจ๊แดงกินค่าค่ายก่อนนึงว่ามันบ่ถูกเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาโตเพิ่นโตเพิ่นบอกเด็ดขาดว่าบ่ให้เอาหยังกับเจ๊แดงทั้งสิ้น เออบ่ได้เอาให้เพราะว่าเจ๊แดงเสียหลายแล้วเพิ่นบอกว่าถูกเพิ่นบ่เอาให้หยัง แต่ว่า คนข้างนอกนี่มาคิดค่าเนาะค่ะเนาะ นี่หวยพระ หวยพระ เขาเจ้ามันมันว่าถูกเขาว่าถูกมาทุกงวด ได้มาตัวเดียว หนึ่งแปดห้าเนาะ <coughs> กินหวยไม่มีที่มาคนนี่แหละโทรมาบอกหวยไม่มีที่มา ส่งไลน์มาให้ตลอดแต่ว่า เจ๊แดงว่ามันเป็นหยังจั่งบ่ถูก เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เก็บเงินบ่ให้เอาเงินบ่ให้เอาหยังนำเจ๊แดง เนาะ แต่ว่าเจ๊แดง ก็จั่งซี้แหล้วค่ะให้ทุกงวด อืม ให้ตลอดให้ทุกงวดบ่ให้น้อยก็ให้หลายให้หลายบ่ได้ก็เอาน้อยจั่งซี้นะ เออ คือความจั่งใดบุเจ๊แดงว่า ก็เลย โอ๊ยเว้ามา หวยบ่ถูกเพราะตัวนี้ล่ะเจ๊แดงว่านั่นนะ ที่จริงหวยเพิ่นให้มาบ่ต้องมีหยัง อ่ะไปเบิ่งหวยพ่อวิชัยก็แล้วกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ นะคะ หวยพ่อวิชัย บนวิ่งเจ็ดค่ะ บนเพิ่นวิ่งเจ็ด แปดเจ็ดสามเจ็ดสามหกสามล่างวิ่งศูนย์ ศูนย์สามศูนย์สี่ หวยนั่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง โทรมาบอกเมื่อกี้นี้หนึ่งแปดห้าซั่น ปู่ ปู่รูปนั้นงวดก่อนบอก สามเจ็ดบ่เข้าเนาะ ปู่ที่เพิ่นโทรมาบอก เพิ่นให้เลขตัวเดียวถูก ว่าถูกดู เจ้าให้มาหนึ่งแปดห้าติก็สิเข้ากับเลขลาว ที่ออกมื้อคืนนี้เด้เนาะ นี่คือหวยพ่อวิชัยค่ะแปดเจ็ดสามเจ็ดสามหกสามไม่เหมือนใครเนาะค่ะเนาะ มีเจ็ดสาม โอ้เจ็ดสามตัวคือเป็นตัวกันของ ของวัดผู้ ผู้จันหอมอยู่ค่ะเป็นตัวกันอยู่เนาะค่ะเนาะ เป็นตัวกันของวัดภูจันหอมอยู่เจ็ดสามนะ ข้างล่างวิ่งศูนย์ศูนย์สี่ เอ้ยเลขประมูลคือมาหาบน เอ้ยติดสี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ข้างบนติดสี่ของคุณยิ่งยงนะติดสี่เนาะจังถ้าเบิ่งสรุปหวยค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเบิ่งสรุปหวย ก็ให้ผู้ท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมถูกเลขไปนำกันเจ๊แดงก็บ่ถูกสามงวดแล้ว สามสี่งวด งวดงวดที่สามน่ะถูกก็ได้แต่ทุนก็ถือว่าบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่มั่นใจ ก็รอแต่หวยแม่สว่าง เบิดเงินนำหวยบ่มีที่มานี่ล่ะหลายนะ เบิดนำตัวนี้ล่ะหลายนะ ตัว ก็เลย บ่มีกำลังใจในการซื้อในมั่นใจตัวใดรอหวยแม่สว่าง อย่างเดียวค่ะ รอหวยแม่สว่างอย่างเดียว แม่ตุ๊กตาเพิ่นก็บ่ติดบ่รับสาย เจ๊แดงคือเงียบติ อืมโทรหาผู้รู้ค่ะท่านผู้ชม โทรหาผู้รู้ รอแต่แม่สว่างหม้องเดียวผู้จันหอมก็ได้ซื้อไปแล้วค่ะท่านผู้ชมนะ
คุณได้เข้าสู่ระบบ
เอาผู้รู้ก็บ่ก็บ่รับสายค่ะ เอาเอาแค่นั้นล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่าสิเอาหวยคนที่เซียนหวยก็บ่รับสายก็ฝากซื้อครีมนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊แดง อันนี้ครีมกลางวันค่ะครีมกลางวันครีมกลางวัน เลขก็ได้ไปแล้วเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งเจ๊แดงทาครีม อันนี้คือบ่ได้ไอ้นั่นบ่ได้ทาอันนั้น คือไม่ได้ทากลางคืน ทุกเที่ยจะทากลางคืน มันก็สิสวยกว่าที่บ่ทาเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือกลางวันนะคะ อันนี้คือกลางคืนค่ะ จัดโปรโต้ลมหนาวให้ท่านสวยใสใส่ปีใหม่ค่ะ มาทาอันนี้ทีหลังนะ <laughs> แทนที่สิทาอันนั้นก่อน มือสาก มือหยาบ มือหยา มือหน้าหนาวแล้วมือมันแห้งค่ะ ฝากซื้อเด้อค่ะเด้อพันสองร้อยบาท เจียวสบู่ชุดสีส้มหรือชุดสีขาวก็ได้เนาะค่ะ เลือกเอาเนาะ ชุดสีส้มก็สบู่เจ๊แดงคนเดิมนี่แหละเนาะค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกัน นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิเอาหวยของของนี่ก็ละปู่อำเภอเขื่องในค่ะ ปู่พรเด้อหวยปู่พรเพิ่นโทรมาหาอยู่โอ้ยเดี๋ยวโทรถามปู่พรค่ะท่านผู้ชมเนาะมันสิมีแนวทางให้เราตัวใดงวดนี้ขอขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ